ตรงกลางไหมลูกตรงกลางนิดนึงไหมลูก โอเคไปปอนเข้ามา
ตรงกลาง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
วันนี้มาในนามแบรนด์
ครับผมวันนี้เราเป็นตัวแทนนะผมมาในงานสยามพารากอนเวิลด์แฟชั่น 2025 เทรนครับผม
ครับผมของผมเป็น Friend of House Loewe ครับ
ครับผมเป็น BA Versace ครับ
อ๋อเป็นยังไงบ้างวันนี้ เป็นยังไงบ้างวันนี้บรรยากาศเราต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมวันนี้ก็งานยิ่งใหญ่มากครับผมก็เอาจริงๆก็ไม่คิดว่าแบบโอ้ทางสยามพารากอนจะจัดเต็มขนาดนี้
ครับ
เพราะว่านอกจากเราสองคนแล้วที่มาเป็นตัวแทนของ Loewe กับ Versace เนี่ยยังมีเพื่อนๆ
ครับ
พี่ๆ น้องๆ ในวงการเนี่ยที่เป็นทั้ง BA
เย่แฟนเฮาส์ใช
เป็นทั้ง Friend of House เป็นทั้งตำแหน่งอื่นๆ
่
ของแบรนด์อื่นๆเนี่ยแล้วก็มีศิลปินแล้วก็นักแสดงอีกหลายคนที่มาเดินแบบในวันนี้ในนามแบรนด์ต่างๆด้วยครับผมก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่กันมากๆแล้วก็เดี๋ยวรอชมกันเลยว่าตรงลานชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ชั้นหนึ่งจะเป็นยังไงครับ
เห็นว่าเดี๋ยวมีเดิน
ใช่ครับผมละ
ใช่ครับผม
ไอ้นะครับ
อะไรนะครับ ครับผมใช่ครับ
ครับคุมธีมใช่
ก็วันนี้เป็น total look เลย
ต้นลุก
ของผมก็จะเป็นของฝั่ง Loewe ครับ อันนี้ก็เป็นลุคสดจากรันเวย์เลยของคุณปอนก็
เออ ครับผมอันนี้ก็เป็นถ้าเป็น Versace ครับผมเป็น iconic ครับผมใช้เป็น Barocco กับ blazer ครับผมใช่
แต่แบบซุปเปอร์โมเดลอย่างเรามันก็สบาย
โอ้โห
<laughs>
เอาจริงๆตื่นเต้นนะเพราะเห็นว่ามีแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะมากเหมือนกัน
ครับ
ครับผมใช่ก็จะให้เต็มที่
กับเรื่อง
พี่ถามภูวินหน่อยเห็นล่าสุดโพสต์ทวิตเตอร์
ครับผม ครับผม
มันเกี่ยวกับบุฟเฟ่ต์มันยังไงเหรอ
เปล่าครับคือแค่บ่นเฉยๆครับผมคือแบบผมอ่ะแค่เขาเรียกว่าอะไร
กินเยอะเป็นคนกินเยอะ
ไปกินเป็นคนกินเยอะแล้วก็เดือนเนี้ยเป็นแบบการกินบุฟเฟ่ต์คนเดียวรอบที่แบบ7แล้วมั้ง
ใช่
มันเหงา
อืม
คือมันไม่ได้เหงาพี่แต่มันแค่แบบว่า คือสำหรับผมว่ามันเป็นเรื่องปกติ เพราะเรากินเยอะไงแต่ว่าเราดันไปถ่ายทวิตแล้วไปเจอแบบ checklist
checklist อ่า
ว่าเคยเล่นกันไหมมันจะมี checklist แบบคุณเคยทำอะไรคนเดียวมาแล้วบ้างแล้วเราก็นั่งไล่อ่านแล้วเราก็ดู checklist เคยดูคอนเสิร์ตคนเดียวไหมเคยอ่ะเคยทำนู่นคนเดียวไหมเคยอ่ะเคยไปนู่นคนเดียวไหมเคยกินบุฟเฟ่ต์คนเดียวไหมเคยแล้วเราดูไปดูมาแบบเฮ้ย checklist นี้ทำไมเราเคยทำคนเดียวแบบเกือบหมดเลยวะ
ครับ
ก็เลยแบบเขียนลงไปทวิตดีกว่าแบบเออ เรามันอาจจะดูเศร้านะแต่ว่า
ดูเศร้าจัดเลย
เราแค่กินเยอะเฉยๆมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติ
ครับ
ไปกินบุฟเฟ่ต์คนเดียวได้อะ
มันคุ้มกว่าพี่แบบ
เฮ้ยมันคุ้มยังไง
ไม่มีใครแย่งกิน
คือ
บุฟเฟ่ต์มันก็จ่ายต่อหัวอยู่แล้วนะ
เฮ้ยมันเป็นบุฟเฟ่ต์ก่อน
ใช่ ไม่คือเราเป็นคนกินเยอะแบบ
ใช่มันกินไม่อั้นด้วยใช่ครับ
ใช่แบบถ้าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอาหารประเภทเดียวกันอย่างเช่นแบบปิ้งย่างอย่างชาบูอย่างเงี้ยเราไปกิน
ครับ อ่า
à la carte อ่ะ
มันแพงนะ
เรากินเยอะจนมันแบบ
ทะลุ
มันแพงเว้ยเออมันทะลุ
อืม
ใช่เราเป็น top spender แน่นอนแต่ว่าถ้าเรากินบุฟเฟ่ต์อ่ะเราคุมราคาได้แล้วเรากินได้เท่าเดิม
ราคาได้
กินได้เท่าเดิมกินได้ไม่อั้นใช่
เออแล้วถูกกว่าเราด้วย
ครับ
ภูวินกินเยอะแค่ไหนอะ
สาเหตุ
โห
กินเยอะแค่ไหน
จากหุ่นภูวิน ไม่น่าจะกินเยอะมาก
อุ้ยกินเยอะครับกินเยอะเพราะว่า
กินเยอะครับแต่ว่าออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย
ใช่คือแบบทั้งสองคนเป็นคนกินเยอะเพราะว่าเป็นคนออกกำลังกายเป็นคนเล่นกีฬา
ใช่ครับ ครับผมใช่
แล้วทำไมไปกินคนเดียวไม่ชวนเพื่อนไปเพื่อนไม่ไปด้วยเหรอปอน
ไม่ชวนปอนอ่ะ
เพราะว่าชีวิตประจำวันปกติเราไปกินข้าวคนเดียวไงเราทำงานเราก็มีเวลาเรากินข้าวแล้วไปทำงานต่อไง
ไม่ไป
อย่างเช่นแบบวันนั้นที่เราเขียนก็คือแบบเราก็บ่นว่าเราวิ่งงานไงแบบตอนเช้าเราไปทำงานหนึ่งแล้วเรามีเวลาเว้นกินข้าวแล้วไปทำอีกงานหนึ่งอย่างเงี้ย
เอา
อย่างก่อนกินกับหลังกินรู้สึกความรู้สึกต่างกันไหมแบบว่ารู้สึกผิดไหมแบบเฮ้ยฉันทำอะไรลงไปเปล่า
ปกติก็ไม่รู้สึกผิดนะมีวันนั้นเนี่ยแหละพอไปไถ checklist นั้นน่ะก็รู้สึกแบบเออหรือว่าเป็นที่เราผิดปกติที่กินบุฟเฟ่ต์คนเดียว
อ่า
ไม่แต่ไอ้
อืม
checklist นั้นมันเช็คเพื่ออะไร
จำไม่ได้แล้วผมจำได้ว่าแบบมันแค่ขึ้นมาใน
อยากเล่นนี้ก็
feed เฉยๆเหมือนแบบคุณเป็นคนแบบทำอะไรคนเดียวบ้างเออ
คนเดียวบ้าง feel ศิลปินเนี่ย
แล้วพอไล่เรา
ใช่
ติด
ก็เยอะเหมือนกัน
เยอะเหมือนกันใช่
เห็นเพื่อนไม่สงสารอยากไปกินเป็นเพื่อนเขาเหรอ
ครับยังไงครับ โอ้ยจริงๆแล้วจริงแล้วไปกินด้วยกันบ่อยครับผมแต่ว่าแค่ไม่ลงสื่อครับผม
เฮ้ย ครับผม
อ๋อ
ตอนเห็นเขาวีนั้นของเขาเรารู้สึกไง
รู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเศร้าจังเลยอะ แต่ผมเข้าใจนะบางทีแบบเวลาเราทำงานเสร็จเหนื่อยๆแล้วเราผ่านร้านอาหารที่แบบว่าเป็นบุฟเฟ่ต์เนี่ยเราก็แวะเหมือนกันเพราะด้วยความเรากินเยอะแล้วมันก็ช่วยประหยัดด้วย
อยาก เออ
ใช่ครับ
สุดๆครับพวกเราสองคนกินเยอะมาก
เค ยคิดจะลง ที่แบบว่าแข่งกินจริงจังอะไรอย่างเงี้ยแบบทำ challenge ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย เราสองคนเคยไปกินบุฟเฟ่ต์กัน แล้วคือเป็นแบบว่าทำงานเสร็จแล้วคือมันเหนื่อยมากคือกิน
อ่า
เออ
กันแบบสุดเหมือนกัน
เฮ้ย
ใช่ครับหลายถาดเหมือนกันฮะ
ครับผม คือถ้าแข่งกินนะผมว่าแข่งได้แต่ว่าหลังแข่งแล้วจะสภาพเป็นไงอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้แต่ผมว่าผมสู้ไม่ได้นะมันกินเยอะจริง
คือภูวินกินเยอะกว่าปอนอีก
กินเยอะกว่าใช่
ผมว่าเยอะกว่าผม
เขาผ่าน
เคยกลัวไหมว่ากินเยอะๆเราสองคนกินเยอะอย่างเงี้ยร้านเขาแปะป้ายอะไง
ว่าเยอะกว่า <laughs> แปะป้ายแบนเหรอ
โอ้ย <laughs> ไม่กลัวครับไม่กลัว
คำเตือนคำเตือน
คำเตือนเหรอ
คำเตือน
บอกผมว่าผมเชื่อว่าน่าจะมีนักแข่งที่ถูกแบนไปแล้ว
อ่า
นักแข่งกินที่ถูกแบนไปแล้วผมว่าพวกผมน่าจะเทียบกับพวกเขาไม่ได้
เอาใช่
อ่ะแล้วอย่างแบบกินในขนาดนี้เราแบบดูแลยังไงแบบเรื่องหุ่นดีเลยแบบ
ให้รูปร่างมันดี
เข้าฟิตเนสออกกำลังกายเพราะว่าแบบเหตุผลที่ต้องกินเยอะเพราะว่าเราใช้พลังงานเยอะอยู่แล้วเราออกกำลังกายเยอะอยู่แล้ว
อ้าว เป็นออกกำลังกาย ใช่ครับใช่ ครับผม
ไม่ได้ลำบากในการเอาออกแบบว่า
เฮ้ยถามผมอินในเรื่องนี้ออกกำลังกายเนี่ย
ไม่แต่เราต้องเลือกกินไงเออ
เราเลือกกินใช่ใช่ คือว่าเราสองคนเป็นสายแบบว่ากินเยอะแต่ว่าต้องออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย
ใช่ ใช
แต่เวลาเรากินบุฟเฟ่ต์เราก็เลือกกินนะว่าเราจะกินแบบอะไรบ้างใช่ใช่ใช่
่ ใช่ ใช่ ครับผมถ้ามีใครสนใจที่จะเลี้ยงบุฟเฟ่ต์ผมนะผมไม่ติดนะครับผมไปได้นะครับ
ชอบกินแบบไหน
ฮะ
ชอบกินแบบ
อะไรที่เป็นเนื้อสัตว์
เนื้อครับเนื้อไม่ติดมันครับผม
อ่าใช่โปรตีนเน้นโปรตีนฮะ
ไม่ติดมันใช่อย่างเช่นสมมติเราไปกินชาบูอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าเลือกจิ้มซอสไม่จิ้มซอสเหมือนกันผมไม่จิ้มซอส
เออ
ผมไม่กินซอสเลย
มีทริคในการกินอยู่
ใช่ครับคือเน้นเนื้อมันจะเป็นโปรตีนทั้งหมดเลยเอาแล้วไงล่ะเข้าเรื่องจริงจังซะแล้ว
ใช่ใช่ อืม
แกงแกก็น่ากลัวเหมือนกัน
ไปนะครับ
แกงพวกแกก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
<laughs>
แล้วมีอะไรแบบ มีอะไรแบบพีคๆอีกบ้างที่แบบเราทำคนเดียวได้
มีอะไร peak ๆอีกบ้างเหรอคือมันก็ไม่เชิง peak หรอกอ่ะสำหรับเรามันไม่ peak แต่กับแบบการแบบอ่ะไปคอนเสิร์ตคนเดียวไป music fest คนเดียว
อันนี้ใช่ครับ
ดูหนังคนเดียวอย่างเงี้ยไม่รู้มันแปลกไหมแต่ว่าเราก็ทำมาแล้ว
ไม่แปลกไม่แปลกลูก
ไม่แปลก
เรื่องนะพูดหันไปทางฝั่งนู้นเลยเออเดี๋ยวไม่แปลกแล้ว
ไม่แปลกอะเออ
คนเรา
หรือไปด้วยกันไหมครับ
ดูหนังคนเดียว
เบอร์อะไร
คือดูหนัง
อะไรมาอะไรมา
ดูหนังคนเดียวเนี่ยคือผมสามารถทำได้เฉพาะเรื่องที่ผมชอบแค่นั้นเองใช่ครับใช่
อ่ะเขา checklist พอมี checklist ไหม
เยอะเท่าเขาไหมคนเดียวเยอะเท่า
บุฟเฟ่ต์คนเดียวไหม
ที่คนเดียวผมเป็นคนไม่ค่อยทำอะไรคนเดียวเลยครับทำไงดี
เขาไหม
อืม
ใช่คือแบบว่ามันเหงาไปอ่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำคนเดียวคือดูหนังที่ชอบแล้วกัน
อืม
ซุปหนังซูเปอร์ฮีโร่ผมดูคนเดียวได้
อ่า
ใช่แต่หนังผีดูคนเดียวไม่ได้ครับกลัวครับ
ก็เนี่ยนางผีดูคนเดียวไม่ได้ชวนเลยพี่ๆเลย
<laughs> เชิญเลยพี่นะ
ใช่น่ากลัวกว่าผีเลยนะ
โอ้ยไม่หรอกโอ้
ดู
โอ้โหครับ
โอเคค่
โอเคค่ะขอบคุณ
ค
ะ
ค่ะ
รับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะเราสัมภาษณ์เรื่องกินบุฟเฟ่ต์กันเฉย
ครับ บุฟเฟ่ต์เน้นบุฟเฟ่ต์
อ่ะสองคนตรงนี้ลูกหนึ่งสอง โอเคจ้า